ขอขอบคุณเพจผู้แปลด้วยครับลิงก์ของเพจผู้แปลอยู่ใต้คลิปเลยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องใหม่ๆภายในช่องอย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าเกิดใหม่ฉันได้รับระบบเทพดาบพลังนิวเคลียร์ เรื่องนี้เป็นแนวแบบพระเอกเทพพลังแบบโกงๆเทพๆก่อนพระเอกจะไปเกิดใหม่พระเอกเป็นทหารหน่วยรบพิเศษแล้วก็ไปเกิดใหม่แบบทั้งร่างตอนที่เป็นทหารเลยแล้วก็ได้รับระบบได้รับพลังใครยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมเข้าไปดูกันเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่เลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่คนขอกันเข้ามาเยอะมาก เรื่องพ่อค้าเวลาผู้เป็นอมตะเรื่องนี้อัพลงกันให้เรียบร้อยแล้วตอนที่262ถึง265แล้วก็ตอนนี้266ถึง268เสร็จเรียบร้อยใครยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมดูกันด้วยนะ ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วย ถ้าเกิดชอบแอดจะได้ทำต่อให้จะได้มีกำลังใจในการทำต่ออย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยแล้วก็สำหรับเรื่องอื่นๆภายในช่องอย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะเรื่องอื่นๆก็สนุกเหมือนกันโอเคงั้นก็ไม่มีอะไรแล้วไปรับชมกันเลย
เถอะท่านผู้ยิ่งใหญ่ระดับตำนานได้โปรดอย่าเพิ่งรีบจากไปขอความเมตตาช่วยพวกเราด้วยเถอะช่วยพวกเราด้วยได้โปรด นี่พวกท่านไม่ได้มาปกป้องพวกเราหรือไงกันทำไมถึงได้ทิ้งพวกเราไปแบบนี้ เพื่อต้านทานคลื่นสัตว์อสูรในครั้งนี้พวกเราได้เสียสละสมบัติลี้ลับไปถึง10 ชิ้นและสูญเสียสัตว์อสูรคู่กายไปถึง5 ตัว ตอนนี้เราได้ทำดีที่สุดแล้ว ใช่แล้วชีวิตของพวกชาวบ้านชั้นต่ำนั้นไม่ได้มีค่าพอให้กับพวกเราที่จะต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงด้วยหรอก ท่านเต้าจุนดูเหมือนว่าทั้งรองเจ้าหอคอยและบรรดาตำนานประจำยอดหอคอยจะถอยร่นกันไปหมดแล้วการล่มสลายของเมืองหลงจริงได้กลายเป็นข้อสรุปที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้แล้วการที่เรายังยืนหยัดปกป้องและต่อสู้ต่อไปมันจะไปมีประโยชน์อะไรกัน ก็เพราะไอ้พวกระดับตำนานข้างบนนั้นหนีไปหมดแล้วนั่นละพวกเราที่อยู่ระดับราชันถึงจำเป็นจะต้องอยู่ปกป้องที่นี่ถ้าไม่ทำเช่นนั้นแล้วพลเมืองในเมืองนี้จะอยู่รอดกันได้ยังไง ไม่ต้องห่วงไปอดทนยืนหยัดเอาไว้อีกหน่อยเถอะเขาคนนั้นจะต้องมาอย่างแน่นอน เขาคนนั้นเป็นใครกัน เฮ้ โย ท่านเต้าจุนระวัง ท่านเต้าจุนระวังมันอันตราย หืม ฮะ กระบี่วงล้อดาราดับสลาย นั่นมันวิชากระบี่วงล้อดาราดับสลายของท่านเต้าจุนไม่ใช่งั้นหรอ ฮะ เขามาแล้วจริงๆอย่างที่คาดเอาไว้เลยว่าไม่ว่ายังไงเขาก็ต้องโผล่มาอย่างแน่นอน เจ้าโครงกระดูกน้อย น้องสู ในที่สุดนายก็มาแล้ว
ท่านผู้อาวุโสเต้าจุน แล้วไอ้พวกระดับตำนานที่ยอดหอคอยเป็นคนส่งมา คนพวกนั้นตอนนี้หายหัวไปไหนกันหมดแล้วล่ะ
ถามถึงคนพวกนั้นงั้นเหรอ ทั้งรองเจ้าหอคอยรวมไปถึงบรรดาผู้ยิ่งใหญ่ระดับตำนานเหล่านั้นพวกเขาทั้งหมดได้ละทิ้งเมืองนี้แล้วหนีกันไปหมดแล้ว
หืม พวกเขาหนีกันไปหมดแล้วงั้นเหรอ แล้วพวกชาวบ้านตาดำๆพวกนี้ที่ยังอยู่ในเมืองนี้จะทำยังไงกันต่อไปล่ะ เอาเถอะช่างเรื่องนั้นก่อนก็แล้วกัน ตอนนี้พวกเราจะต้องจัดการกับพวกคลื่นสัตว์อสูรตรงหน้านี้ให้ได้ก่อน แล้วค่อยว่าเรื่องนั้นกันใหม่ หมัดเทพพิชิตมาร
โนนี่มัน ผู้ฝึกสัตว์อสูรท่านนี้คือใครกันทำไมพลังและความสามารถของเขาที่แสดงออกมาถึงได้ดูเก่งกาจกว่าเจ้าพวกผู้ยิ่งใหญ่ระดับตำนานที่หนีหายไปพวกนั้นซะอีก เขาคนนี้แหละคือสูผิง ผู้ฝึกสัตว์อสูรที่ครั้งหนึ่งเคยต้านทานและขับไล่ภัยคุกคามครั้งนั้นเอาไว้ได้ ถ้าเรายังมีเขาอยู่เมืองหลงจริงแห่งนี้ก็ยังมีความหวังทุกคนอย่าได้ยอมแพ้เป็นอันขาด เอ๋ หอ โอ้โอเออ ดูนั่นสิเจ้านั้น
ราชันอสูรภูผาเคราแพะระดับสุดยอดอาณาจักรโพรงมิติ
โอ้ เออโอ เสียงนี้ เร็ว
เขาจะปล่อยให้มันทำร้ายคนต่อไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด จัดการมันเลย โครงกระดูกน้อย
ไปเลย ลมหายใจเปลวเพลิงมังกรฟ้าโลหิตม่วง อย่างที่คาดเอาไว้เลยแค่เจ้าโครงกระดูกน้อยกับอสูรมังกรเทียนเพลิงม่วงก็ยังไม่น่าจะพอที่จะสามารถรับมือกับศัตรูในระดับนี้ได้อยู่ดี เริ่มทำการผสานร่าง โย่ เครายาวๆของไอ้เจ้านี่มันสามารถดูดกลืนพลังดาราได้ด้วยงั้นเหรอ ดูท่าแล้วแค่เปลวเพลิงจักรพรรดิตี้เหยียนของฉันอย่างเดียวคงจะยังไม่สามารถที่จะจัดการกับมันลงได้ รับหมัดนี้ไป เปลวเพลิงจักรพรรดิหมัดเทพพิชิตมาร หยุดนะหยุดก่อนได้โปรดหยุดการกระทำนั้นเดี๋ยวนี้หยุดมือก่อน นั่นคือรองเจ้าหอคอยงั้นเหรอ จริงด้วยนั่นคือรองเจ้าหอคอยแล้วรองเจ้าหอคอยกับพวกคนอื่นๆพวกเขาโผล่มาที่นี่ได้ยังไงกัน สูผิงน้องสู ได้โปรดได้โปรดช่วยพวกเราด้วย รองเจ้าหอคอยพวกท่านนี้ช่างชำนาญและเก่งกาจในการหลบหนีกันจริงๆไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่านี่ลงทุนถึงขนาดที่จะต้องหนีเข้าไปอยู่ในท้องของสัตว์อสูรเลยงั้นเหรอ